สวัสดีครับ ผมนายธีรพล พันธ์โกทา นักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้นปวช สาม วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาต่อวงจรเลื่อนข้อมูลแบบ แปด บิต และ สี่ บิตนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้กันนะครับ ชุดทดลองวงจรดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่ นะครับจำนวนสองตัวนะครับ สี่ บิตใช้หนึ่งตัวนะครับ สายจัมป์ครับ เชื่อมวงจร นะครับ แจ็คเสียบสวิตช์นะครับ จะมาต่อกันเลยนะครับ ก่อนก่อนอื่นนะครับ เราจะมาต่อวงจร สี่ บิตก่อนนะครับ นะครับ วงจรนะครับ ตามวงจรนะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ เข้าไฟบวกนะครับ ขาที่สองนะครับ คือ เอส อาร์ นะครับ เข้าขาสิบสองนะครับ ของตัวมันเองนะครับ ขาสิบสองนะครับ สองนะครับ สอง สาม สี่ สาม สาม ไฟบวกนะครับ สี่ ห้า หก ลงกาวนะครับ สี่ไปห้านะครับ เชื่อมห้า แล้วก็เชื่อมหกนะครับ แล้วก็เชื่อมหก ลงกาวนะครับ ลงกาว นะครับ เจ็ดนะครับ เอส แอล นะครับ นะครับ เอส แอล นะครับ ขาที่เจ็ดนะครับ เราจะต่อรอยไว้ก่อนนะครับ L นะครับ ต่อรอยไว้นะครับ ขาที่แปดนะครับ ลงกาวนะครับ แปดลงกาวนะครับ ลงกาว แปดลงกาว เก้านะครับ เก้า เอส ศูนย์ นะครับ เราจะต่อรอยไว้ก่อนนะครับ เก้านะครับ เอส ศูนย์ ไว้นะครับ นี่ครับ เอส ศูนย์ นะครับ สิบนะครับ เอส หนึ่ง นะครับ เราก็จะต่อรอยไว้เหมือนกันนะครับ แปดกับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สิบนะครับ ต่อรอยไว้ เอส หนึ่ง นะครับ สิบเอ็ด นะครับ คล็อกนะครับ ก็คือสวิตช์นะครับ เราจะต่อเข้าสวิตช์นะครับ เราจะใช้นี่นะครับ สวิตช์ logic switch สองนะครับ ที่ขาที่สิบเอ็ดนะครับ นะครับ โอเคครับผม สิบสองนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมกับขาสองแล้ว จะเป็นหลอดนะครับ เข้าหลอดนะครับ ใช้ไบนี่ที่สองนะครับ เชื่อมหลอดนะครับ สองนะครับ สอง ไล่ไปเลยนะครับ สิบสองเป็น คิว ดี นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบสี่นะครับ แล้วก็สิบห้านะครับ เป็นไฟนะครับ เรียงเลยนะครับ คิว ดี คิว ซี คิว บี และ คิว เอ นะครับ สิบหกนะครับ เข้าไฟบวกนะครับ นะครับ นะครับ ขาเจ็ดนะครับ คือ เอส แอล เอส เอส แอล นะครับ เราจะไปต่อกับขาที่สิบห้านะครับ ของตัวมันเองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เอส แอล ที่เราต่อไว้นะครับ สิบห้า สิบห้านะครับ โอเคครับ เราจะทำทำการ ทดสอบวงจร เลื่อนข้อมูลแบบสี่บิตก่อนนะครับ ที่เราต่อไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ เอา เอส ศูนย์ และ เอส หนึ่ง นะครับ ทำการโหลดนะครับ ไปที่ไฟบวกนะครับ และทำการสับสวิตช์นะครับ นะครับ เราก็ทำการเอาตัวใดตัวหนึ่งลงมาก่อนนะครับ ของผมเลือกเอา เอส ศูนย์ นะครับ ลงมา นี่นะครับ มันก็จะทำการนับจากขวาไปซ้ายนะครับ เมื่อเราทำการสลับกันนะครับ เอา เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง สลับกันนะครับ มันก็สลับกันนะครับ นับจากซ้ายไปขวานะครับ นะครับสำหรับวงจรสี่บิตนะครับ ก็ทำงานนะครับ ต่อไปเราจะต่อเข้า เอ ดี ซี ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบแปดบิตนะครับ ปิดกันนะครับ โอเคครับผม ครับผมสำหรับแปดบิตนะครับ เราจะทำการ ถอดนะครับ นี่นะครับของสี่บิตนะครับก็คือสอง เป็น เอส อาร์ นะครับเข้าสิบสองนะครับแต่ทีนี้มาสี่ แปดบิตนะครับเราก็จะถอดมาลอยไว้นะครับเข้ากับขาสองนะครับ สองไป เอส อาร์ นะครับก็คือ เอส อาร์ ไปขาสิบสองนะครับแล้วก็จะถอดนะครับโอเคครับผม นี่ครับ เอส อาร์ นะครับจะมาลอยไว้ก่อนนะครับ ครับผมเราจะเอาออกมาลอยกันนะครับพวกสายพวก เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง นะครับพวก เอส แอล อะไรนี้นะครับสายเจ็ดนะครับเจ็ดจากสิบห้าใช่ไหมครับ เจ็ดจากสิบห้า ห้านะครับโอเคครับผม ทำการถอดลอยไว้กันนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดนะครับเก้ากับสิบนะครับ เราจะถอดไว้ก่อนนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ครับเราลอยไว้อยู่แล้ว นะครับทำการต่อแปดบิตเลยนะครับ นี่นะครับ ขาที่หนึ่งนะครับต่อเข้าไฟบวกนะครับ ขาที่หนึ่งต่อเข้าไฟบวกนะครับ ขาที่สองนะครับคือ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ สอง นะครับเพราะว่านี่คือตัวที่สองเราจะ ต่อรอยไว้ก่อนนะครับ เอส อาร์ สอง นะครับ เอส อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ สอง โอเคครับผมต่อรอยไว้ก่อน นะครับ ขาที่สาม สี่ ห้า และหกนะครับต่อลงกาวนะครับ ต่อรวมลงกาวนะครับ สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก แล้วก็ลงกาวนะครับ เจ็ดนะครับคือ เอส แอล นะครับ นี่ครับมาจากนี่นะ เจ็ดคือ เอส แอล นะครับตัวที่สองนะครับ ตัวแรกคือ เอส แอล หนึ่ง ตัวที่สองก็คือ เอส แอล สอง นะครับ แปดลงกาวนะครับ เอส แอล สอง ครับทิ้งไว้ก่อนนะครับ แปดลงกาว อืมแปดลงกาว โอเคครับต่อไปนะครับ เก้ากับสิบนะครับ จะเชื่อมกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเก้าใส่เก้า สิบใส่สิบนะครับ เก้านะครับ เก้าใส่เก้า ใส่เก้า สิบใส่สิบนะครับ เก้านะครับ เก้าใส่เก้า สิบใส่สิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับ สองสองตัวนะครับเชื่อมกันนะครับไปที่ clock นะครับก็คือไปที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เราต่อไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต่อสิบเอ็ดเข้าหากันเลยนะครับเชื่อมกันนะครับ สิบเอ็ดนะครับ โอเคครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้านะครับก็เข้าหลอดไฟเหมือนกันนะครับของ ชุดทดลอง ดิจิตอลนะครับ ก็ทำการต่อเลยนะครับ สิบสองนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ครั้งที่สิบหกนะครับขึ้นไฟบวกนะครับ นะครับเราจะมาต่อนะครับ เอส อาร์ และ เอส แอล นะครับ เอส อาร์ หนึ่งนะครับ นะครับเราทำการต่อนะครับนี่นะฮะ เอส อาร์ หนึ่งนะครับไปที่ คิว ดี สอง นะครับ คิว ดี สอง นะครับ คิว ดี ของตัวที่สองนะครับก็คือตรงนี้นะครับขาที่ สิบสองนั่นเองครับ ครับ เอส อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่นะ เอส อาร์ หนึ่ง ขาที่สิบสองนะครับ สิบสองนี่นะครับสิบสอง เอส อาร์ สอง นะครับ ไปที่ Q คิว ดี ของ คิว ดี หนึ่งครับก็คือ คิว ดี ของตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คือขาที่สิบสองของตัวแรกนั่นแหละครับ นี่นะครับ สิบสอง เก้า เก้า โอเคครับ เอส แอล หนึ่ง นะครับนี่ครับ เอส แอล หนึ่ง นะครับ ต่อเข้าที่ คิว เอ สอง นะครับ แอล หนึ่ง ต่อที่ คิว เอ สอง นะครับ คิว เอ นะครับ อยู่นี่นะครับ ขาที่สิบห้านะครับ คิว เอ สอง ขาที่สิบห้านะครับ เอส แอล สอง นะครับ ต่อเข้าที่ คิว เอ หนึ่ง นะครับ สลับกันนะครับ ก็คือ คิว เอ ของตัวที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ขาที่สิบห้าของตัวที่หนึ่งนะครับ ครับผม ก็ต่อเสร็จแล้วครับสำหรับ แปด บิตนะครับ นี่นะครับ เราจะทำการทดสอบนะครับ นะครับสำหรับวงจรแปดบิตนะครับ เราก็ต่อแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการทดสอบวงจรกันนะครับ เปิดเครื่องกันนะครับ โอเคครับ ติดแล้วนะครับ เราทำการโหลดก่อนนะครับ โหลดโดยการเอาขึ้นไฟบวกทั้งสองนะครับ ทั้ง เอส หนึ่ง และ เอส ศูนย์ นะครับทำการสับสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ เอาลงมาหนึ่งสายนะครับ แล้วทำการสับสวิตช์นะครับ มันจะ นี่นะครับ เลื่อนข้อมูลนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือการเลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ครับผม เราจะทำการสลับกันนะครับ ก็จะสลับทิศทางการเลื่อนข้อมูลนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ อ่า นี่นะครับผม วงจรทำงานปกตินะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวงจรนี้นะครับ แปดบิตนะครับ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการต่อและทดสอบวงจรเลื่อนข้อมูลนะครับ ทั้งแบบ สี่ บิตและแบบ แปด บิตนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ ชี้แนะในข้อที่ผิดพลาดนะครับ ขอบคุณตากล้องนะครับ นายมงคลจันทบุตรนะครับ ที่จะสละเวลามาถ่ายคลิปให้ ขอขอบคุณอาจารย์วิศักดิ์คุณยานะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาวิชาวงจรดิจิตอลนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ